เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับตอนนี้ผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับบริษัทเติมเกมราคาถูกกับเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเติมเกมแล้วเติมไม่เป็นหรือว่าใครอยากเติมเกมแล้วอยากเติมถูกนะครับผมแนะนำก็เพจนี้เลยครับ Yada Game Center นะครับและตอนนี้นะครับทางบริษัท Yada Game Center นะครับเขาก้าวสู่ความน่าเชื่อถือเพื่อพัฒนาความเชื่อมั่นของลูกค้าทุกคนนะครับทางร้านนะครับได้เพิ่มจุดจดทะเบียนบริษัทเป็น 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหไม่มีอะไรชัวร์กว่านี้แล้วครับเพื่อนๆรับประกันนะครับไม่มี refund นะครับหากมีปัญหานะครับเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Yada Game Center เท่านั้นครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาดูนะครับ gameplay เล็กๆน้อยๆของเกม Jujutsu Kaisen นะครับท่านผู้ชมPhantom Parade นะครับทุกคนไม่รู้เนี่ยทุกคนเคยรู้ไปหรือยังผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ไปแล้วถ้าใครยังไม่ดูตัวอย่างของเกมนี้เต็มๆนะครับไปดูได้นะครับย้อนดูได้ทางช่องผมเลยนะ แต่สำหรับวันนี้นะครับมันจะแตกต่างออกไปจากตัวอย่างที่ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าในตัวอย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปไปเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าจะไม่มี gameplay แบบเจาะลึกเท่าไหร่นะแต่คลิปนี้นะครับก็จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับอาจจะไม่มากนักนะครับแต่ว่า เห็นได้เยอะกว่าเดิมนะฮะท่านผู้ชมก็จะมีในส่วนของ skill ที่เราจะได้เห็นกันนะครับแล้วก็ เป็นแนว turn-based นะทุกคน turn-based นะครับจากที่ผมได้ดูมานะครับทุกคนแล้วก็เนื้อเรื่อง story เนี่ย ผมลืมบอกนะครับเกมนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับของอนิเมะเรื่อง Jujutsu Kaisen เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าทั้งภาพกราฟิกนะแล้วก็เสียงของตัวละครหรือว่าอะไรต่างๆก็คือลิขสิทธิ์แท้นะครับทุกคน โอ้โหดูดิ นะครับ ดูการใช้ skill ทุกคนเราสามารถเลือกกด skill เองได้นะถ้าเห็นตอนนี้นะจะมีทั้งหมดอยู่4 skill ครับทุกคน น่าจะเป็น3 skill แล้วก็อีก skill หนึ่งจะเป็น ultimate skill หรือว่า ulti ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบผลัดกันตีนะครับ turn-based นะฮะทุกคน เนี่ยเลย โอ้โห very good ผมบอกเลย very good มากนะครับ แบบใครมือถือแบบไม่ถึงนี่อุปกรณ์อาจจะไม่รองรับนะผมพูดไปเลยแต่ว่าในส่วนของตรงนี้นะครับยังไม่มีประกาศออกมาเลยเนาะว่าจะมาใน Play Store หรือ App Store ไทยเนี่ยเมื่อไหร่นะครับทุกคนถ้ามันมีอัปเดตยังไงผมจะนำมาบอกเพื่อนๆพี่ๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของ story ที่หลุดออกมาให้เราได้ดูด้วยนะครับ ก็เหมือนในการ์ตูนแหละผมคาดว่านะครับก็ทำออกมาแบบ story นะครับโหมดเนื้อเรื่องก็ตามสไตล์ของเกมทั่วไปนะครับ แต่ที่โดดเด่นเลยของเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแรกนะครับบนมือถือนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นเกมแรกเลยก็ได้นะเกมแรกที่จะเข้ามาใน global ของเซิร์ฟไทยของเรานะทุกคน น่าสนใจมากครับเกมนี้ จากที่ดูภาพผมต้องเล่นอยู่แหละนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีโหมดอะไรบ้างภายในเกมนะทุกคนส่วนใหญ่เกมแนวนี้นะครับจะไม่มี PVP Real Time นะแต่ว่าจะเป็นการลง arena จัดอันดับมากกว่านะครับทุกคนก็แบบคล้ายๆเกม My Hero แหละนะครับผมเดานะ My Hero Slam อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เป็นแนว turn-based ปกตินะครับแต่ต้องรอดูผมก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มากนะทุกคน เพราะว่าเขาก็บอกมาเพียงเท่านี้นะในส่วนของ PVP เขาก็ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยถามว่าน่าเล่นไหมนะครับก็สุดๆนะเพราะว่า เกม Jujutsu Kaisen มันไม่มีไงนะครับมันเป็นเกมแรกเพราะฉะนั้นก็ต้องรอเล่นครับยังไงก็ดาวน์โหลดอยู่แล้วยังไงผมก็จะเล่นเกมนี้ให้ได้ครับทุกคนถ้ามันมานะครับยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องPLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม